สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้ก็มี Power Amp มานะครับหนึ่งเครื่องก็เป็น NPE C สองพันสอง นะครับ ตัวนี้ก็ ฝาเครื่องพ่นสีมานิดหน่อยนะฮะฝาเครื่อง เครื่องเดิมนะครับ ปกตินะครับนะใช้งานปกติ บอร์ดเดิม ที อาร์ เดิมนะครับ ด้านหลังเครื่องนะครับ ประมาณนี้นะครับผมก็ยังสีสวยอยู่ นะครับ หม้อแปลงของ C สองพันสอง ก็อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ศูนย์เจ็ดสิบห้า นะครับ ไฟหลักนะครับ ตัว ยี่สิบหก มันเป็นไฟย่อยนะครับนี่เจ็ดสิบห้า เอาไปบิดแล้วก็ได้ประมาณประมาณหนึ่งร้อยห้าโวลต์ประมาณหนึ่งร้อยสิบประมาณนี้ครับ ประมาณหนึ่งร้อยห้าประมาณหนึ่งร้อยสิบประมาณนี้แหละ นะครับ คาปาแปดลูกนะครับ ที อาร์ ข้างละหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ที อาร์ ข้างละเจ็ด คู่นะครับ นะนะครับ พัดลมด้านละตัวนะครับ เป่าจากด้านหน้าไปด้านหลังนะครับนี่ นะครับ สายไฟเป็นสายเดิมนะ สายเดิม นะครับ ด้านข้างเครื่อง นะครับ ด้านข้างเครื่องนะครับ อันนี้เช้าๆหน่อย ไม่ได้ลองให้ดูนะครับพอดีมีมีงานศพแถวบ้านก็เลยไม่ได้ลองเครื่องให้ แล้วก็ตู้ก็ไม่อยู่ด้วยนะครับ ใช้งานปกติ นะครับ ก็ตัว C สองพันสอง หม้อแปลงก็ใหญ่ๆนะครับ น้ำหนักก็อยู่ประมาณ สามสิบ สามสิบสาม สามสิบห้า โลนี่แหละประมาณนี้แหละ สามสิบสาม สามสิบสอง กิโลกรัมนี่แหละนะครับ น้ำหนัก NPE C สองพันสอง นะครับ มาดูด้านหลังเครื่องชัดๆครับ ด้านหลังเครื่องนะครับ ก็จะเป็นสัญญาณ in เข้า out ออกก็จะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ มีสวิตช์ multifunction ก็จะเป็น bridge สเตอริโอ mono แล้วแต่เลือกนะครับนะ นะครับ มีขั้วดำแดงให้ มี speakon ให้ สาม จุดนะครับ Channel A Channel B นะครับ ตรงกลางคืออะไร ตรงกลางคือ bridge นะ ท่านอย่าไปต่อนะ ตรงกลางถ้าท่านไม่เล่น bridge ถ้าท่านใช้ไม่เป็นท่านอย่าไปต่อตรงกลางนะครับ ตรงกลางคือ bridge นะครับนะ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ด้านหลังเครื่องก็จะ ประมาณนี้ครับผมนะ อ่าเกรดอะไรดีนะครับ NPE นะครับ ราคานะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดพัน นะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดพัน นะครับ ราคา เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท ราคา เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทรวมส่ง ราคา เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทรวมส่งแบบโอนเงิน นะครับ ปลายทางบวกเพิ่ม สามร้อย นะครับ ปลายทางบวกเพิ่ม สามร้อย นะครับ อ่านะครับ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทรวมส่งนะครับนะ สำหรับท่านไหนที่สนใจก็โทรเข้ามาได้หรือ add ไลน์เข้ามาได้นะครับผม ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 เก้า หนึ่ง หก เก้า หรือ add ไอ ดี ไลน์มาก็ได้ หรือจะ add จากเบอร์โทรมาก็ได้ไลน์มีสองไลน์นะครับผม นะนะครับ เครื่องเดิมนะครับ ตัวนี้อุปกรณ์ก็ เดิมนะครับ อ่าจะไม่เดิมก็ตรง volume นะครับ เคยเปลี่ยน volume มานะครับ เครื่องนี้นะครับ เคยเปลี่ยน volume มาแค่นั้นนะครับ ก็ไม่ได้มีผลต่อเสียงหรอก มันก็เป็นการใช้งานทั่วไปอะเนาะ ถ้าใช้งานหนักๆ volume ก็จะเสื่อม หรือว่าฝุ่นเยอะนะครับ สภาพแวดล้อมไม่ดี volume ก็จะเสื่อมแค่นั้นครับผม ไม่มีปัญหาอะไรเนาะนะครับ ส่วนฝาก็อย่างที่บอกพ่นสีมา นะครับพ่นสีมาก็นิดหน่อยนะครับ ไม่ได้พ่นไม่ได้เป็นสนิมหรอกมันน่าจะเป็นมีรอยมีอะไรเนี่ยเขาพ่นมานะครับ แต่ตัวเครื่องเดิม อ่าทรานซิสเตอร์ล็อตเดียวกันทุกเบอร์นะครับ ดูแล้ว number ล็อตเดียวกันนะครับ ทุกเบอร์เลยนะครับ ก็ bias ก็เย็นเปิดเครื่องก็ไม่ได้ร้อนนะครับ เปิดเครื่อง standby ก็ไม่ได้ร้อนอะไรนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้โอเคอยู่นะครับ ในส่วนตัวนี้ก็ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทรวมส่งแบบโอนเงินนะครับ ผมอยากให้โอนเงินมากกว่าที่จะไปเก็บปลายทางนะครับ เพราะปลายทางเขาบวกเพิ่มเนาะ น้ำหนักก็เยอะด้วยนะครับ ส่งไปบางทีลูกค้า ไม่รับโอ้โหลำบากเลยคนส่งค่าส่ง ค่าส่งนี่แพงนะ ไม่ใช่ถูกๆนะครับ ต้องขับรถเข้าไปส่งให้อีกนะครับ อ่าไปกลับก็เจ็ดสิบโลแล้วนะครับ ถ้าถามว่าส่งบริษัทอะไรก็ได้นะครับ ขนส่งแต่บางทีเราก็อยากส่งบริษัทที่มัน soft ๆที่สุดนะครับนะส่งบริษัทให้ถึงหน้าบ้านที่สุดนะครับ เพราะว่าบางทีผมก็เจอเหมือนกันนะ เวลาสั่งของมาก็ขนส่งก็ให้เขาไปรับในเมือง อันนี้ก็ไม่ work เลยนะครับ เสียค่าส่งแพงแล้วยังต้องเข้าไปรับในเมืองอีกนะครับ อย่างน้อยไปรับออกจากบ้านไปสักโลสองโลอย่างเงี้ยเออยังพอรับได้ใช่ไหมครับ ถ้าจะให้ไปรับในเมืองเป็นสามสิบโลนี้ก็ไม่ไหวนะครับสำหรับ NPE C สองพันสอง ก็เลยมาฝากนะครับ เพื่อนสมาชิกนะครับที่หาอยู่เนาะนะครับ ราคานี้ก็โดนใจแน่นอนแหละนะครับ อย่าลืมนะครับ อันไหนที่ผมขายแล้วนะครับ ผมก็จะลงข้างล่างคลิปนะครับว่าขายแล้วนะครับ กดที่ล่างคลิปมันจะมีคำว่าเพิ่มเติมนะครับ ลองกดดูมาถ้าขายแล้วผมจะบอกว่าเครื่องนี้ขายแล้วนะครับนะครับ ผมจะไม่ได้มาแก้หัวข้อกระทู้นะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาที่จะเข้ามาแก้หัวข้อกระทู้เท่าไหร่นะครับ ผมเพราะว่าบางทีมันก็ทำงานทำอะไรต่างๆนะครับ ผมเราก็ไม่ได้ทำงานหน้าเดียวนะครับ เหมือนเราไปทำงานน่ะเนาะนะครับ เราไปทำงานสมมุติว่าไปทำงานออฟฟิศอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ไม่ได้ทำเอกสารอย่างเดียวนะครับ บางทีมันก็ต้อง ไปเช้าก็ต้องไปกวาดนะครับ ไปกวาดบ้านไปกวาดออฟฟิศไปทำความสะอาดนู่นนี่นั่นเช็ดโต๊ะนะครับ จัดนู่นนี่ทำหลายอย่างนะครับ หน้าที่การงานอันนี้นะครับ อันนี้คือยกตัวอย่างนะครับ ชีวิตคนเราก็เหมือนกันนะครับ ก็ต้องต้องทำหลายอย่างนะไม่ได้ทำอย่างเดียวกลับมาต้องมานำกับข้าวทำอะไรนะครับ กว่าจะได้นอนนะครับ เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับเครื่องนี้เนาะนะครับสำหรับเครื่องนี้ก็ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท ราคาถูกอยู่นะครับผม เพราะว่าตอนนี้ของขึ้นนะครับ ถ้าอยู่ร้านนี่ขาย แปดพันห้าร้อย นะนะถ้าร้านแบบใหญ่ๆทั่วไปขาย แปดพันห้าร้อย นะเครื่องแบบเนี้ยนะ ผมบอกไว้เลยนะครับ ราคานี้ผมว่าคุ้มมากเลย ถ้าใครที่สนใจก็โทรมาหรือ add ไลน์มานะครับ อย่าลืมว่าดูใต้คลิปด้วยนะ ถ้าขายแล้วผมจะคอมเมนต์ว่าขายแล้ว ด้านล่างคลิปมันจะมีเพิ่มเติมอยู่นะครับ ใต้คลิปมันจะมีคำว่าเพิ่มเติมลูกศรเล็กๆท่านก็กดดูตึ๊ดมันก็จะเลื่อนลงมาอ่าขายแล้ว หรือท่านกดเข้าไปคลิป เข้าไปดูคลิปเนี่ยมันจะมีคำว่าขายแล้วข้างล่างนะครับ ถ้ามีขายแล้วข้างล่างก็คือขายแล้วนะครับ ผมเนาะนะครับใครไวใครได้ครับกับผมผมก็ปล่อยไปนะครับ ได้มาราคาเท่าไหร่ก็ไปเท่านั้นแหละนะครับ ไม่ได้เอากำไรอะไรเยอะแยะบางทีก็เป็นเครื่องเขาฝากขาย ซะส่วนใหญ่นะ เป็นเครื่องเขาฝากขายซะส่วนใหญ่เราก็ไม่ได้ไปจับมาปล่อยมาอะไรมีกับเขานะครับ เราก็เลยขายราคาที่มันพอไปได้ นะครับเพื่อเพื่อสมาชิกที่แบ่งใช้กันนะครับผม นะสวัสดีครับ